เปิดเคมีมิตรภาพ ครั้งแรก สกาย นานิ
มันติดเท่
<laughs>
เขาเท่เขาจะแบบ เอ้าจริงๆมึงติงต้องนี่นา
อ้าว
<laughs> เกิดมาไม่เคยทำงานกับใครแล้วรู้สึกมันดีขนาดนี้เลย
เริ่มไม่น่าเชื่อแล้ว <laughs> พวกผมไม่ได้ติดเท่นะเขาเรียกว่าเท่ติดผมมาตั้งแต่เกิด
ไป สามเหลี่ยมมา
<laughs>
จะจะตามอีเวนต์เรื่อยๆนะแต่ก็ไม่เคยมีโอกาสคุยกันแบบว่าเออจริงจังว่าลึกๆแล้วแต่ละคนเป็นยังไง
จริงจัง แล้วพอได้คุยลึกๆแล้ว
มันติดเท่
<laughs>
เขาเท่เขาจะแบบ อืม เหมือนแบบดึงดึงดึงอยู่ดึงอยู่
ไม่ได้ดึงครับมันเป็นธรรมชาติ
มันตึงเองแต่แบบพอคุยไปเรื่อยๆแล้วก็เออเอ้าจริงๆมึงติงต้องนี่นา
อ้าว โอเค
<laughs> เราเล่นเราเล่นก็ดีอะรู้สึกว่างานนี้เป็นคนแบบ friendly แล้วก็ไม่ได้เข้าถึงยากเท่าที่คิดไว้
ในเรื่องการทำงานดีไหม
ดีเกิดมาไม่เคยทำงานกับใครแล้วรู้สึกมันดีขนาดนี้เลย
เริ่มไม่น่าเชื่อแล้ว <laughs> ยิ่งพูดเยอะยิ่งดูไม่น่าเชื่อ กายก็เป็นคนผิดคาดเหมือนกันตอนแรกมองว่านิ่งๆพอเจอก็ค่อนข้างหลุดในแบบของสกายเขาจะมีเอกลักษณ์ในตัวเขาเองเขาจะเป็นแบบว่าอะไรบางอย่างที่แบบเวลาเห็นแล้วก็จะแบบฮะคิดอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยแต่พอร่วมงานก็โอเคแบบว่าเป็นคนตั้งใจทำงาน
แต่พวกเราสองคนเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดใน GMMTV
เป็นคนขี้เขิน
พูดไม่ค่อยทันคนอื่น
พวกผมไม่ได้ติดเท่นะเขาเรียกว่าเท่ติดผมมาตั้งแต่เกิด
ไป สามเหลี่ยมมา ครั้งแรกที่ปลอบใจ <laughs> น่าจะตอนออกกองเว้ยแล้วก็แบบโหเหนื่อยมาก ทำงานมาทั้งวันแล้วก็พูดมาคำหนึ่งแบบมองหน้ากันแล้ว อีกนิดเดียวเว้ยเพื่อน <laughs> ไอ้คำเนี่ยพูดบ่อยมากอีกนิดเดียว
<laughs> ใช่ ใช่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 
เอาเราเวลาสกายได้ยินว่านานิแบบพูดอย่างนั้นอะรู้สึกยังไง
ท้อท้อแท้
<laughs>
เป็นคำ cheer up ที่รู้สึกว่าแบบสิ้นหวังซะเหลือเกิน
งั้นผมนึกของสกายก่อน
เออผมไม่ค่อย cheer up อะ
ไม่ค่อยพูดสกายไม่ค่อย cheer up คือน่าจะ cheer up แบบมาพูดคุยกันมากกว่าแบบพูดแบบเอ้ยเดี๋ยวเราแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเรามันจะดีนะเหมือนมาช่วยช่วยปรึกษากันเพื่อให้เราแบบเหนื่อยน้อยที่สุด
อ่า อ่าน่าจะแบบไป และนี่นะครับก็คือครั้งแรกของผมกับนานี้นะครับ
ครับก็เคมีก็จะประมาณนี้ครับอย่างที่ <laughs> ฝากทุกคนด้วยนะครับความสนิทของเซนกับชินจะเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ไปดูกันครับใน High School Frenemy มิตรภาพคาบศัตรูนะครับทุกวันจันทร์ถึงอังคารเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับ
ครับแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับได้ทางวิวเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
ไปรอดูครับ